คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนในซีรีส์ Monarch Legacy of Monster จะมีเปิดเผยเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับตัวละครบางตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม intro มา ครั้งแรกที่แฟนๆ Monsterverse ได้ยลโฉม Hollow Earth แบบเต็มตาเป็นครั้งแรกก็คือใน Godzilla vs Kong มันเป็นโลกที่มีระบบนิเวศเป็นของตัวเอง และก็เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมานับไม่ถ้วน บางตัวก็มีขนาดใหญ่เท่าตึกที่เรามักจะเรียกว่าไททัน เช่น Godzilla Mothra Kong และไททันชนิดอื่นๆ แต่บางตัวก็มีขนาดเล็กกว่าครับ แต่ก็ยังใหญ่กว่ามนุษย์มาก ซึ่งเรียกว่าพวก subtitans อย่างใน Godzilla vs Kong เราก็ได้เห็นเป็นน้ำจิ้มกันไปหลายตัวแล้ว อย่าง Warbat หรือ Nozuki ที่มีลักษณะคล้ายงูจงอางมีปีก ที่ช่วยให้พวกมันสามารถบินได้ หรือพวก Hellhawk สัตว์ขนาดใหญ่ที่มีปีกเป็นพังผืด แถมยังห้อยหัวลงมาจากเพดานเหมือนกับค้างคาว แต่มันมีจะงอยปากและก็มีกรงเล็บเหมือนพวกนกนักล่า หรือสัตว์ขาปล้องอย่างพวก Rock Critter หน้าตาเหมือนปูขนาดใหญ่ที่อาศัยอยู่บนส่วนที่เป็นภูเขาหินของ Hollow Earth ใช้วิธีพรางตัวเพื่อหลีกเลี่ยงผู้ล่า แต่จะว่าไปมันก็พรางได้ไม่เนียนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโดนเจ้ากิ้งก่าตัวใหญ่กิน เจ้ากิ้งก่านี้เนี่ยแฟนๆเขาตั้งชื่อให้มันว่า ดักครับแหมก็ดูหน้ามันสินะ ที่ฮาก็คือผู้กำกับอย่างอดัมวิงการ์ดก็เห็นดีเห็นงามกับชื่อนี้ไปด้วยครับ ถึงกับประกาศออกมาผ่านทวิตเตอร์กับ Instagram ของ Legendary Picture เลยว่า ชื่อสายพันธุ์ของมันก็คือ Titanus Duck แต่ไททันที่ไหนจะน่ากลัวเท่ากับไททันที่บ้าน Ophtus Hover 2.0 บางกว่าเบากว่าแต่แข็งแกร่งกว่ายืดหยุ่นกว่าของเก่าเยอะ เอามาขยำได้แบบกระดาษเลยครับสำหรับเกมเมอร์หัวร้อนสำหรับคนที่มี Hover อยู่แล้ว สามารถเปลี่ยนรุ่นเป็น Hover 2.0 ได้ ในราคาลด 20%แต่ถ้าเกิดใครไม่มีแว่น Hover มาก่อนก็สั่งซื้อรุ่น 2.0 ได้เลยครับ พร้อมกับใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที 100 บาท นอกจากนี้ก็ยังมีไททันและ subtitans สายพันธุ์ใหม่ๆ ที่เริ่มคลืบคลานขึ้นมาจาก Hollow Earth นับตั้งแต่การปรากฏตัวของ Godzilla ในปี 2014 และในซีรีส์ Monarch Legacy of Monster ซึ่งเพิ่งฉายไปทาง Apple TV เราก็ได้เห็นพวกมันเพิ่มอีกหลายตัวเลยครับ ไททันตัวแรกเนี่ยโผล่มาในฉากเปิดตอนแรกเลยครับ แบบโผล่มาแวบเดียวเท่านั้นนะ มันมีชื่อว่า mantleclaw ปูยักษ์ที่พลางตัวไปกับภูมิประเทศที่เป็นก้อนหิน ก่อนจะโผล่ออกมาจากที่ซ่อนเพื่อต่อสู้กับเจ้าแมงมุมยักษ์ Mother Longlegs หน้าตาโดยรวมของมันนี่ก็คล้ายกับเจ้า Rock Critter ที่เราเห็นใน Godzilla vs Kong มากครับ บางทีมันอาจจะเป็นไททันในตระกูลเดียวกันก็ได้ หรือไม่ตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นร่างโตเต็มวัยอีกตัวหนึ่งเป็นลูกอะไรทำนองนั้นนะ เจ้าปูนี่ใหญ่กว่าหลายเท่าเลยครับ แล้วก็มีแขนขาทั้งหมด 8 ข้าง 6 ข้างเนี่ยไว้ใช้เดิน ส่วนอีก 2 ข้างเป็นแขนที่มีกล้ามเนื้อถูกพัฒนามาเป็นพิเศษ ตรงส่วนปลายเนี่ยเป็นก้ามปูขนาดใหญ่ แล้วก็มีอวัยวะที่หน้าตาเหมือนนิ้วมือเรียวยาว ที่ข้างๆหน้าของมันยังมีกล้ามเล็กๆอีกหนึ่งคู่ เช่นเดียวกับ Rock Critter เนี่ยกระดองของเจ้า mantleclaw จะมีลักษณะเหมือนกับหินครับ หรือไม่ก็เป็นแมกมาที่เย็นตัวแล้ว ออกสีน้ำตาลอ่อนหรือสีแดงหม่น ช่วยให้มันเนี่ยสามารถพรางตัวไปกับหินรอบๆได้ดี ส่วนเลือดของมันเนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นสีดำนะครับ เหมือนน้ำมันดิน mantleclaw เป็นไททันที่มีความก้าวร้าวสูง ซึ่งจะพุ่งเข้าโจมตีทุกสิ่งที่บุกรุกอาณาเขตของมัน ชนิดที่ 2 ก็คือ Endoswarmers ใครที่กลัวแมลงนี่อาจจะหยิ่ยๆสักหน่อยนะครับ Endoswarmer เนี่ยเป็นแมลงที่มีกัมมันตภาพรังสีติดตัว ถูกค้นพบอยู่ในรังใต้ดิน ข้างใต้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในคาซัคสถานเมื่อปี 1959 พวกนี้เป็นไอโซพอดสีดำปนทองครับ แล้วก็มีหนามแหลมทั่วตัว ถ้าว่ากันตามมาตรฐานของไททันเนี่ยก็ต้องถือว่ามีขนาดที่เล็กจิ๋วเลยทีเดียว ตัวอ่อนที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่เนี่ยมีขนาดประมาณเด็กวัยต่อแตะเท่านั้น แต่ก็ใหญ่พอที่จะเป็นภัยคุกคามต่อมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกมันอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ พวกมันจะโจมตีศัตรูเหมือนฝูงมด และก็ดุร้ายมากครับ คิดดูสิครับทันทีที่ฟักออกมาจากไข่เนี่ย สัญชาตญาณแรกของมันก็คือการตามล่าอาหารที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด ซึ่งในกรณีนี้ก็คือนักวิจัยของโมนาค และก็เช่นเดียวกับมดครับ พวกมันยังมีความสามารถในการต่อตัวกันเป็นบันได เพื่อไล่ตามเหยื่อที่อยู่ที่สูงๆ ที่ร้ายกว่านั้นก็คือถ้าเกิดให้เวลาพวกมันได้เติบโตสักพักเนี่ย มันก็จะเติบใหญ่กลายเป็นร่างโตเต็มวัย ที่เรียกว่า Endopede ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่ารถเมล์ มีหน้าตาเหมือนส่วนผสมระหว่างไตรโลไบต์กับตะขาบยักษ์ พร้อมอุปนิสัยที่ดุร้ายบ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม ต่อไปก็คือเจ้าไททันที่อยู่ลึกลงไปใน Hollow Earth ครับ นั่นก็คือเจ้า Bramble Boar เป็นหมูยักษ์ผสมตะไคร่ครับ เป็น subtitans ที่อยู่อาศัยใน axis mundi หน้าตาก็ตามชื่อแหละครับ ดูแล้วเหมือนหมูป่าใหญ่ยักษ์ครับ ตัวเท่ารถบรรทุก มีขากรรไกรเต็มไปด้วยฟันคมและก็เขี้ยวยาวโงง และที่น่าสังเกตก็คือ มันมีลักษณะอย่างหนึ่งคล้ายกับบรรดาสัตว์ร้ายแห่งสกาวไอแลนด์ นั่นก็คือมีความเป็นทั้งพืชและก็สัตว์ผสมกัน อย่างที่ชื่อของมันบอกแหละครับ Bramble Boar Bramble เนี่ยมันเป็นพืชตระกูลไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ส่วน boar ก็แปลว่าหมูป่านะ และเจ้าหมูนี่ก็มีกิ่งก้านของต้นไม้ที่มีหนามงอกออกมาจากหนัง ผุดออกมาตั้งแต่แถวโคนกะโหลกเรื่อยลงมาจนถึงความยาวด้านหลัง เป็นไททันอีกชนิดหนึ่งที่หวงอาณาเขตมาก แต่ก็มีความอยากรู้อยากเห็น ชอบเดินเข้ามาสำรวจสิ่งมีชีวิตที่พวกมันไม่เคยเห็นมาก่อน และถ้าเกิดพบว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นเนี่ยไม่เป็นอันตราย มันก็จะเริ่มเดินเข้ามาแล้วก็ผูกมิตรครับ ถ้าเกิดเรื่องนี้เป็นหนังเพื่อนรักสัตว์โลกนะ ซึ่งมันไม่ใช่ครับ เพราะฉะนั้น Bramble Boar เนี่ยถ้าเกิดมันเจอสิ่งที่ไม่เป็นภัยอันตราย มันก็จะมองว่าเป็นเหยื่อครับ แล้วก็เริ่มเข้าจู่โจมทันที คือต้องแพ่นกระบาลให้มันรู้สำนึกซะบ้างแหละถึงจะยอมหนีไป ต่อไปคือเจ้าฟรอสวากไททันขนาดย่อมแต่ดุร้ายสุดๆ ที่อาศัยอยู่ในภูเขาหิมะห่างไกลทางตะวันตกของ阿拉สกา หน้าตาของมันเนี่ยเป็นลูกผสมระหว่างตัวอาร์ตวากหรือที่เรียกกันในภาษาไทยว่าหมูดินครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อ แล้วก็บวกกับตัวลิ่นหรือตัวนิ่ม แล้วก็ตัวตุ่นจมูกดาวครับ ทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ขึ้นชื่อเรื่องการขุดดินเก่ง จึงไม่น่าแปลกใจที่เจ้าฟรอสวากจะสามารถขุดผ่านชั้นน้ำแข็ง และก็ชั้นหิมะได้ง่ายๆ เหมือนกับปลาฉลามว่ายวนอยู่ในน้ำ โดยเท้าใหญ่โตที่มีกรงเล็บคล้ายตัวตุ่น ปกติแล้วมันจะฝังตัวอยู่ใต้พื้นน้ำแข็ง พอสัมผัสได้ว่ามีอะไรเข้ามาใกล้ก็จะพุ่งทะลุน้ำแข็งขึ้นมาโจมตี ดวงตาของฟรอสวากจะอยู่ค่อนไปทางด้านหลังหัว พอดีจมูกมันบังอยู่ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ต้องแบบเพ่งนิดหนึ่ง มันซ่อนอยู่ใต้แผ่นเกราะ ปลายจมูกที่เป็นหนวดของมันเนี่ยยังมีแสงเรืองแสงสีฟ้าอ่อน ซึ่งเจ้าฟรอสวากเนี่ยก็จะใช้หนวดนี้ตรวจจับแหล่งที่มาของความร้อน และแม้ว่ามันจะมีเขี้ยวอยู่เต็มปากบ่งบอกว่าเป็นสัตว์กินเนื้อ แต่จริงๆแล้วมันน่าจะยังชีพด้วยการดูดกลืนความร้อนเป็นหลักครับ สิ่งต่างๆที่ถูกดูดความร้อนไปเนี่ยจะอุณหภูมิลดลงอย่างเฉียบพลัน จนทำให้เกิดการแข็งตัวอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นคนนี่ก็กลายเป็นก้อนไอติมเลยครับภายในไม่กี่วินาทีฟรอสวากจะล่าทุกสิ่งที่ปล่อยพลังงานความร้อนออกมาแบบไม่เลือกหน้า ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องบินที่กำลังทำงาน มนุษย์ หรือแม้แต่กองไฟ แต่พฤติกรรมนี้นะครับก็ทำให้มันถูกหลอกล่อได้ง่าย ชนิดที่ว่าต่อให้กำลังวิ่งไล่มนุษย์อยู่ มันก็จะหันไปหาการระเบิดที่ปล่อยความร้อนออกมามากกว่า แม้ว่าคนที่มันกำลังจะเล่นงานเนี่ยจะอยู่ใกล้ป่าแค่ไม่กี่เมตรก็ตาม ตัวสุดท้ายก็คือเจ้า Ion Dragon ไททันที่ดรเคโกมิอุระ ลีชอ และก็บิลแรนดาค้นพบในฟิลิปปินส์เมื่อปี 1952 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันอาศัยอยู่ในซากเรือ USS Lawton ครับ ซึ่งตัวละครบิลแรนดาเขาเล่าไว้ใน Kong Skull Island ว่าได้ถูกไคจูทำลายไปที่ฮาวาย แต่ตัวการนี่จะใช่เจ้ามังกรตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าไอเรือนี่มันมาอยู่ในฟิลิปปินส์ได้ยังไง เขาไม่ได้เฉลยนะครับในโมนาร์กเนี่ย เทียบกับขนาดไคจูบินได้ด้วยกันอย่างมอทราหรือโรดันแล้วก็ต้องถือว่าเจ้า Ion Dragon นี่ไซส์ออกจะเล็กซะหน่อยครับ แต่ก็ยังใหญ่กว่าสัตว์บินได้ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเรา อย่างเจ้าเควสซาลโคอัตลัสที่เราเห็นใน Jurassic World Dominion นั่นแหละ ส่วนคนนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ตัวเท่าปลาซิวแน่นอนในสายตามัน เห็นเจ้าตัวนี้เนี่ยแว็บแรก แอดนิกคิดว่ากายาโอสแน่นอนครับ จากเรื่องกาเมราดูจากลักษณะของหัวและก็ในฉากที่มันบินอยู่เหนือต้นไม้ แถมในฉากที่มันบินอยู่เหนือต้นไม้เนี่ย มุมกล้องที่มองจากด้านล่างเนี่ยทำให้ชวนนึกถึงฉากเปิดตัวของกายาโอสในกาเมรา Guardian of the Universe ซะด้วย ชอน คอนราดหัวหน้าฝ่าย Special Effect เคยให้สัมภาษณ์ไว้กับ Newsweek ว่าเขาใช้สัตว์หลายชนิดครับในการออกแบบตัวมัน โดยเฉพาะพวกปลา อย่างปีกเนี่ยก็มาจากครีบของปลาบิน ส่วนขากรรไกรก็มาจากปลา angler หรือปลาตกเบ็ด และเจ้านี่เนี่ยถ้าดูดีๆนะครับข้างหัวมันก็ยังมีร่องเหงือกด้วย บ่งบอกว่ามันอาจจะใช้ชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำและก็อาจมีวิวัฒนาการมาจากปลา ซึ่งก็ Amazing อยู่เหมือนกันนะที่สัตว์บินชนิดนี้มันจะมาจากปลาเนี่ย แต่นอกจากปลาแล้วเนี่ยก็ยังมีแรงบันดาลใจมาจากสัตว์อื่นๆด้วยครับ เช่นนก ฉลาม และก็ไฮยีน่า ขณะที่ออกบินเจ้า Ion Dragon จะทิ้งร่องรอยของการแผ่รังสีไอออไนซ์ไว้บนท้องฟ้า ซึ่งก็ไม่แปลกละครับสำหรับไททันที่ยังชีพด้วยการดูดซับรังสี แต่ที่น่าสนใจก็คือมันเป็นหนึ่งในไททันที่ดูจะเป็นสัตว์กินคนโดยเฉพาะ เห็นได้จากการที่มันเก็บรักษาศพคนไว้ในรังของมัน ด้วยการหลั่งสารเหนียวคล้ายกับกาวหรือสไลม์สีน้ำเงินปนดำไว้เป็นรังไหมห่อหุ้มร่างเหยื่อ ไอ้เจ้าสไลม์เนี่ยสามารถใช้เป็นอาวุธได้ในระหว่างต่อสู้นะครับ โดยการพ่นใส่หน้าศัตรูทำให้ตาบอดไปชั่วขณะ แม้มันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะทิ้งไอ้เมือกนี่ไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน อย่างในเรือลอตันที่มันใช้เป็นรัง และมันก็จะปกป้องรังของมัน และอาณาบริเวณโดยรอบอย่างดุร้าย แม่ไอความหวงรังนี่มันดูจะเป็นเทรนด์ของ monster ใน Monarch Legacy of Monster นะเนี่ย ถ้าเจอกับผู้บุกรุก เจ้า Ion Dragon ก็จะเข้าโจมตีขับไล่จนกว่าอีกฝ่ายจะถอยไป ไม่ว่าผู้บุกรุกจะเป็นใครพี่แกใส่หมดครับ แม้แต่มวยข้ามรุ่นอย่างก็อดซิลล่าที่ใหญ่กว่าและพลังเยอะกว่าหลายเท่า Ion Dragon ก็หาได้แค่ไม่ครับ มีอาวุธอะไรก็งัดมาใช้หมด ทั้งปากกัดเล็บข่วน และก็ใช้ปลายหางที่มีหนามแหลมตรงปลายต่างแขนข้างที่ 5 แต่อีกฝ่ายหนึ่งมันคือก็อดซิลล่านะครับ ก็คงจะเดาผลกันได้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ได้รู้ว่าพวกไททันออกเดินทางรอบโลกโดยใช้ระบบอุโมงค์ใต้ดิน ที่เรียกว่า Hollow Earth วิลเลียมแรนดา เคโกะ และลีชอ ก็ออกเดินทางค้นหารอยแยกทั่วโลก ที่ว่ากันเป็นทางเข้า Hollow Earth ว่ากันว่ามันประกอบด้วยอุโมงค์และทางเดินคล้ายถ้ำที่นำไปสู่โลกอันกว้างใหญ่ใจกลางพื้นพิภพ ซึ่งโมนาคเนี่ยเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของเหล่าไททันครับ และโมนาคก็ใช้เวลาหลายปีในการตามหาและศึกษา Hollow Earth นี้ พร้อมกับตั้งทฤษฎีมากมายเลยครับเกี่ยวกับมัน ตั้งมาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนามเป็นอย่างน้อย ว่าแต่ Hollow Earth คืออะไรกันแน่ ในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปทำการเจาะลึกโลกอันเร้นลับของเหล่าไททัน ที่ดูจะมีกฎเกณฑ์และก็รูปร่างหน้าตาที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับ ตามไอเดียของผู้กำกับหนังแต่ละคนในจักรวาล Monsterverse ไม่ว่าจะใน Kong Skull Island Godzilla Kings of the Monsters Godzilla vs Kong และรวมถึงที่เราจะได้เห็นกันอีกครั้งใน Godzilla X Kong The New Empire ด้วยครับ ท่านใดไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe ติดตามช่อง Fan Faction Studio ไว้นะครับผมสำหรับวันนี้แอนนิกขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ